คุณผู้ชมครับยังคงเป็นปัญหาที่สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่ายนะครับสำหรับการระบาดของปลาหมอคางดำซึ่งเวลานี้ก็มีรายงานพบไปแล้วใน 17 จังหวัดนะครับซึ่งทำให้ครม.ที่ผ่านมา 30 กรกฎาคมนะครับจะต้องมีการออก 7 มาตรการครับในการที่จะแก้ปัญหาโดยคร่าวๆว่าอาจจะใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 450 ล้านบาทนะครับซึ่งถ้ามาดูในส่วนของครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับเขาคุยกันว่าจะพยายามจบปัญหาให้ได้ภายใน 3 ปีหรือก็ภายในปี 2570 ครับซึ่งถ้าดู 7 มาตรการหลักๆครับมีอะไรบ้างมีการกำจัดออกจากระบบนิเวศให้ได้มากที่สุดนะครับจากนั้นก็จะปล่อยปลานักล่าซึ่งเชื่อนะครับว่าถ้าปล่อยในเวลาและก็พื้นที่ที่เหมาะสมจะช่วยลดปริมาณได้ครับ ต่อไปก็คือตั้งเป้าจับนับจากนี้ไป 10 ปีนะครับให้ได้ 4 ล้านกิโลกรัมแล้วนำไปแปรรูปเฝ้าระวังไม่ให้มีพื้นที่ระบาดเพิ่มเติมทำความเข้าใจกับสถานการณ์การระบาดกับประชาชนใช้นวัตกรรมให้ลูกปลาที่เกิดใหม่เป็นหมันและการฟื้นฟูระบบนิเวศให้เหมือนก่อนการแพร่ระบาดนั่นเองครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการดีเดย์วันแรกนะครับที่แพปลาหลายแห่งจะรับซื้อปลาหมอคางดำนะครับในกิโลกรัมละ 15 บาทตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นได้มีการประกาศเอาไว้นะครับซึ่งก็นำร่องกันอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ในแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยนะครับแต่ว่าวันแรกวันนี้ก็พบปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของแพที่รับซื้อปลาหลายแห่งนั้นก็มีความกังวลเรื่องของความล่าช้านะครับในการที่รัฐนั้นจะจ่ายค่าตอบแทนนะครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลารอนะครับนานกว่า 15 วันเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะทำให้หลายๆคนหลายๆแพปลาหลายแห่งเนี่ยแบกรับต้นทุนนี้เอาไว้ไม่ไหวนะครับชวนคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับรายละเอียดกับคุณรัตนกรโต๊ะหมัดนะครับรายงานสดเข้ามานะครับจากตำบลยกระบัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับคุณรัตนกรครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แพรับซื้อปลาของผู้ใหญ่อ๋อยนะครับหรือว่านายเฉลิมพลเกิดปั้นซึ่งอยู่ที่หมู่ที่5นะครับตำบลยกระบัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับที่นี่คุณผู้ชมครับเป็น1ใน10จุดนะครับที่มีการเปิดรับซื้อปลาหมอคางดำดีเดย์วันแรกก็คือราคา15 บาทต่อกิโลกรัมครับให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกันสดๆนะครับที่จุดรับซื้อแพปลานะครับที่ของนายเฉลิมพลตรงจุดนี้นะครับซึ่งอยู่ไม่ห่างจากวัดยกระบัดนะครับประมาณ300 เมตรเท่านั้นคุณผู้ชมเห็นภาพไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมในส่วนของตาชั่งไว้และก็อุปกรณ์สำหรับการซื้อปลาหมอคางดำนะครับแต่ปรากฏว่าบรรยากาศวันนี้ไม่คึกคักเท่าที่ควรครับจากเดิมเนี่ยนะครับมีหลายหน่วยงานคาดการไว้นะครับว่าวันนี้จะมีประชาชนที่ไปจับปลาหมอคางดำนะครับในพื้นที่หรือว่าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยนะครับจะนำมาขายในราคากิโลกรัมละ15 บาทครับสาเหตุหลักๆนะครับคุณผู้ชมครับที่วันนี้บรรยากาศเนี่ยไม่คึกคักเท่าที่ควรเนื่องจากว่า เรื่องของมาตรการราคาและการจ่ายค่าตอบแทนสำหรับแพที่รับซื้อปลาครับคือตอนนี้นะครับมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ที่ว่าเรื่องของกระบวนการในการที่จะรับซื้อปลาหมอคางดำของแพเนี่ยนะครับจะต้องมีการกรอกเอกสารแบบฟอร์มครับและก็จะต้องมีการ สอบถามผู้ที่นำปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับมาขายว่า ปลาหมอคางดำที่นำมาขายนั้นนะครับไปจับมาจากที่ไหนถ้าเกิดว่าไปจับมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติมีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้หรือไม่รวมไปถึงภาพนิ่งนะครับแล้วก็จับที่ภาพแหล่งจับที่แหล่งน้ำที่ไหนนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีการจับในบ่อนะครับที่มีการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะครับก็จะต้องตรวจสอบนะครับว่ามีใบอนุญาตในการเลี้ยงสัตว์น้ำหรือไม่ครับและก็รวมไปถึงนะครับเกษตรกรคนที่เป็นเจ้าของแพที่จะรับซื้อปลาเนี่ยนะครับจะต้องมีการกรอกเอกสารข้อมูลก็คือเหมือนต้องทำเอกสารทุกอย่างเพื่อที่จะไปส่งให้กับประมงจังหวัดและก็การยางแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งทางด้านของแพผู้รับซื้อเนี่ยมองว่า ขั้นตอนต่างๆที่ทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยกำหนดนะครับมันเป็นขั้นตอนที่เยอะเกินไปและก็ยุ่งยากนะครับทำให้แพผู้รับซื้อปลาหลายเจ้าเลยนะครับสะท้อนปัญหาเหมือนกันก็คือมองว่าไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ทำเพราะว่าจะเพิ่มเวลาในการเสียเวลาในการที่จะรับซื้อและก็นำไปขายเนี่ยมากกว่าปกติทั้งๆที่ปกติถ้าเกิดว่าจะรับซื้อในกิโลกรัมละ8บาทก็จะมีเกษตรกรคนที่จับนะครับปลาหมอคางดำเนี่ยมาขายที่แพและก็สามารถนำไปขายต่อหรือไปบดเป็นอาหารให้กับปลากระพงขาวปลาชะโดเนี่ยได้ทันทีเลยและที่สำคัญนะครับปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับในส่วนของเจ้าของแพปลาอย่างนายเฉลิมพลที่มีการสะท้อนคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องของเงินครับที่มีการรับซื้อในกิโลกรัมละ15บาทถ้าเกิดว่ามีประชาชนเกษตรกรมาขายเนี่ยนะครับเขาจะต้องพาไปนำปลาเนี่ยนะครับที่รับซื้อได้เนี่ยไปที่ พัฒนาที่ดินจังหวัดสมุทรสาครแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับต้องรอเงินเนี่ย15วันถึงจะได้นะครับถ้าเกิดว่าขายวันนี้ก็ต้องรออีก15วันถึงจะได้เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าคนที่เป็นแพที่จะรับซื้อปลาหมอคางดำในกิโลกรัมละ15บาทจะต้องมีเงินทุนสำรองครับซึ่งเขามองว่า เงินที่จะเป็นเงินสำรองเนี่ยนะครับไม่น่าจะเพียงพอและก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากอาจจะต้องถอนตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายเฉลิมพลกันครับ
ตรงนั้นน่าจะดีกว่า แล้วก็กำหนดจุดที่จะซื้อเนี่ย ขั้นตอนอย่าให้มันโอ้โหมันเยอะมากมายนัก มันละเอียดเกินไป เราก็มันเป็นภาระเกษตรกรนะครับ เราไม่มีเงินเดือนกิน ทุกวันเราต้อง ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เราทำงาน เราต้องมานั่งทำเอกสารก็เข้าไปเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง การดำเนินการไปส่ง ขั้นตอนการรอตรงนั้นตรงนี้แล้วต้องมารอเงินอีก เป็น15 วันนะครับ ซึ่งมันหนักฮะมันหนักเกิน
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้แล้ววันนี้เนี่ยนะครับทางทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับได้มีการลงพื้นที่ไปที่บริเวณหน้ายกกระบัดด้วยนะครับหน้าวัดยกกระบัดซึ่งเป็นจุดที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีการนำอวนรุนเนี่ยนะครับไปจับปลาหมอคางดำและก็ที่สำคัญนะครับ มีการปล่อยกระพงขาวเนี่ยนะครับจำนวน2ครั้งด้วยกันครั้งละ 20,000 ตัวนะครับและก็รวมแล้วเนี่ย 40,000 ตัวซึ่งปล่อยล่าสุดเนี่ยครับเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาขนาดประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับทางด้านของประมงจังหวัดเนี่ยนะครับหวังว่าจะสามารถไปไล่ล่าปลาหมอคางดำที่มีขนาดเล็กเนี่ยให้หมดไปจากพื้นที่ได้นะครับแต่จากการไปสังเกตนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกันเลยนะครับว่าบริเวณหน้าวัดยกระบัดเนี่ยนะครับยังคงมีปลาหมอคางดำที่มีขนาดใหญ่เนี่ยอยู่จำนวนไม่น้อยเลยนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการใช้อวนรุนปลาหมอคางดำเนี่ยไปแล้วนะครับซึ่งผมจะสอบถามประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่บริเวณวัดยกระบัดเนี่ยนะครับเกิดจากที่ประชาชนที่เดินทางมาทำบุญเนี่ยนะครับยังคงนำอาหารเนี่ยนะครับไปให้ปลาหมอคางดำอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีการเตือนแล้วนะครับว่าเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ไม่ควรไปให้อาหารแต่ก็ยังมีประชาชนที่เดินทางมาเนี่ยไปให้อาหารและก็อยากจะเห็นปลาหมอคางดำตัวเป็นๆว่าหน้าตาเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับนี่คือปัญหาที่ยังคงมีอยู่นะครับในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนนะครับของแพผู้รับซื้อปลาที่จะรับซื้อในกิโลกรัมละ15 บาทนะครับหลังจากนี้เราต้องรอติดตามกันนะครับว่าทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงนะครับอธิบดีกรมประมงจะมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรครับ
ขอบคุณคุณรัตนกรมากๆนะครับนั่นก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เกิดขึ้นที่แพรับซื้อปลาจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายแห่งนะครับที่ก็มีเสียงสะท้อนว่าเจอปัญหาในลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับเกี่ยวกับระบบระเบียบต่างๆนะครับรวมถึงข้อสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมาตรการ 7 มาตรการที่ครม.ได้ออกมาหรือแม้กระทั่งการรับซื้อปลาหมอคางดำอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตอีกเหมือนกันว่าหลากหลายมาตรการเหล่านี้ยังไม่ได้ถือว่าเป็นการเยียวยาเกษตรกรนะครับที่เลี้ยงกุ้งหรือว่าเลี้ยงปลาเนี่ยที่ได้สูญเสียไปในตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเดือดร้อนอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับที่นั่นก็ถือว่ามีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่เลี้ยงกุ้งนะครับทั้งแบบเลี้ยงแบบบ่อหรือว่าเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับซึ่งก็พบการระบาดเนี่ยในช่วงของปี 2554 นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยเกษตรกรไม่รู้เลยนะฮะว่าเป็นปลาชนิดอะไรจนกระทั่งมามีการตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นปลาหมอคางดำนะครับที่มากินกุ้งของพวกเขาจนหลายคนนั้นต้องสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะครับอย่างคุณนิพัฒน์อมสิรินะครับที่ได้รับผลกระทบมาเหมือนกันนะครับต้องลดพื้นที่เลี้ยงกุ้งลงจากเดิมเนี่ยที่เช่าที่เพื่อที่จะทำนากุ้งนะครับอยู่ที่ประมาณ 70 ไร่นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ เจอปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนกุ้งที่ลดลงนะครับจากเดิมเนี่ยที่เคยจับทั้งกุ้งขาวแล้วก็กุ้งกุลาดำเนี่ยครับ15 วันนะฮะจะจับได้อยู่ที่ประมาณครั้งละ 6,000 ถึง 10,000 บาทครับแต่หลังจากปลาหมอคางดำระบาดเกิดอะไรขึ้นครับรายได้ลดลงหลายเท่านะครับสู้ค่าเช่านากุ้งไม่ไหวจาก 70 ไร่ที่เคยมีเวลานี้ก็เหลืออยู่ที่ 20 ไร่เท่านั้นนะครับแถมปัจจุบันเนี่ยจับก็แทบจะไม่เจอกุ้งเลยนะครับนี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นของเสียงจากเกษตรกรส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับสิ่งที่เกษตรกรรายนี้พยายามเรียกร้องไปยังภาครัฐนะครับคุณผู้ชมก็คือในเรื่องของการประกาศให้เรื่องนี้เป็นภัยพิบัติครับเพราะว่าหวังว่าจะทำให้การช่วยเหลือและก็การแก้ปัญหานั้นเป็นไปได้ดีมากขึ้นแม้ว่าที่ผ่านมาจะคาดหวังกับมาตรการเยียวยามากที่สุดแล้วก็ตามนะครับไปติดตามเรื่องนี้กับคุณเมธาวีทวีผลครับ
เนี่ยมันเริ่มนั่นไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันจะดำชัดเจน เดี๋ยวนี้มัน
ปลาหมอคางดำขนาดเล็ก
กำจัดไม่ไหวแล้ว
ถูกช้อนขึ้นจากอวนที่นิพัฒน์อมสิริใช้ในการดักกุ้งจากบ่อกุ้งที่เขาเลี้ยงไว้
ได้
แม้ปลาหมอตัวนี้จะมีขนาดเล็กแต่มันสามารถที่จะวางไข่ได้แล้วจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมจึงมีปลาหมอคางดำอยู่ในบ่อกุ้งของเขาจำนวนมาก
เนี่ยพอขึ้นมามันเหงือกก็จะพะงาบพะงาบเนี้ย
แต่ปริมาณกุ้งที่เลี้ยงไว้กลับลดลงนิพัฒน์พบว่ามีปลาหมอคางดำอยู่ในบ่อกุ้งของเขาตั้งแต่ปี 2554 ในตอนแรกเขาไม่รู้ว่านี่คือปลาอะไรรู้แต่ว่ามันมีลักษณะคล้ายกับปลาหมอเทศ พอปริมาณปลาหมอคางดำเริ่มเยอะขึ้นก็มีการไปร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดและกรมประมง รวมถึงการยื่นเรื่องต่อกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ จึงทำให้ทราบและไล่เรียงได้ว่าต้นเหตุของการระบาดของปลาหมอคางดำเกิดขึ้นจากอะไร ด้วยความที่อยู่กับปลาหมอคางดำมา10 กว่าปีเขาจึงรู้ว่ามันดักจับได้ยาก
เมื่อกี้ยกยังเยอะกว่านี้มันจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะส่วนน้ำเป
กระโดดสูง ปล่อยพันธุ์กุ้งลงไปเท่าไหร่ก็ถูกต้อนกินจนหมดทั้งลูกกุ้งลูกปลาและแพลงก์ตอนนอกจากนี้ยังทำให้ปลาชนิดอื่นในท้องถิ่นหายไป
เดียวกันหมดเลยยันข้างล่างเลย
นั่นเป็นสาเหตุให้ 5 ปีก่อนเขาต้องลดพื้นที่การเลี้ยงกุ้งจาก 70 ไร่เหลือเพียง 20 ไร่
เพราะมันเป็นแปลงเดียวกันเลย
เพราะรายได้ไม่พอกับค่าเช่าและเวลานี้ต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาจ่ายค่าเช่าแต่รายได้ก็ยังไม่พอกับรายจ่ายปัจจุบันคืนหนึ่งจับกุ้งได้เพียง 300-400 บาทรายได้ส่วนนี้ก็หมดไปกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ชีวิตลำบากมากขึ้นแม้ภรรยาจะมีร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ในชุมชนแต่เมื่อเกิดสถานการณ์โควิดระบาดเมื่อหลายปีก่อนก็ส่งผลให้ขายได้น้อยลงจนทำให้ต้องปิดร้านเดิมไปแล้วเปลี่ยนไปขายอาหารในโรงงานแทน แต่ก็ยังไม่พอกับค่าใช้จ่าย ที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการเยียวยาจากหน่วยงานไหน และไม่รู้ว่าควรไปเรียกร้องกับใคร
มันไม่ได้คิดว่าจะว่างอะไรนะเพราะว่ามันเกิดมาตั้งนานยังไม่มีแนวโน้มกระแสว่าจะมีชดเชยเยียวยาหรืออะไรจะช่วยเหลือเกษตรกร ยังไงแจกพันธุ์ลูกกุ้งลูกปลาหรือมาพอแจกไปปล่อยไปมันก็หมดอีก ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่จะมาเยียวยาเลยครับ แต่มัน จริงๆมันก็น่าจะมีเพราะว่ายัง เรื่องอื่นๆนะ ชาวนาชาวไร่อะไรที่มีโรคอะไรระบาดเนี่ย เขาจะมีรัฐบาลจะมีเคยช่วยจ่าย แต่เนี่ยไอ้ปลาค่าน้ำระบาดเนี่ยมันไม่มีนโยบายที่จะ มาช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรบ้างเลยนะ
ผลกระทบกับระบบนิเวศยังเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เกษตรกรกังวล เพราะแม้จะเกิดปัญหามานานกว่า 10 ปี แต่ก็ยังไม่เห็นแนวทางการแก้ปัญหาที่ชัดเจน จึงเชื่อว่าการฟื้นฟูระบบนิเวศของแหล่งน้ำให้กลับมาสู่สภาพเดิมคงเป็นไปได้ยาก
ยังหนักอยู่ครับมันมีอยู่แล้วทีนี้ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ปล่อยไปมันก็หายอีกปล่อยไปก็ไม่ได้ทุนคืน ซื้อลูกกุ้งปล่อยเนี่ยบางที 3-4 แสนตัวเนี่ยมันก็ปล่อยไป พอได้กำหนดจะเปิด 45 วัน 60 วันพอถึงเปิดมันก็ไม่มีกุ้งออกความหวังผมคิดว่ามันจะกลับมาคืนสภาพเดิมมันคง เป็นไปได้ยากหรือจะต้องใช้เวลาหลายปีเพราะว่าที่ หลังจากที่มันระบาดมานี่10 กว่าปีแล้ว การแก้ไขปัญหาเนี่ยมัน 4-5 ปีก็ยังผมว่ายังแก้ไม่จบถ้ายาเสพติดหมดประเทศไทยไอ้ปลาหมอสีผมถึงจะหมดนะ เปรียบเหมือนอย่างนี้เลยนะผมว่า แค่ยาเสพติดเนี่ยอยู่บนบกไม่ได้อยู่ในน้ำยังจับง่ายกว่ายังป่านนี้ยังเยอะแยะ
การประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติคืออีกความหวังของเกษตรกร เพราะหากยังปล่อยปัญหาให้ยืดเยื้อต่อไป อาจไม่สามารถกู้วิถีชีวิตของเกษตรกรกลับมาได้ ไม่ต่างจากระบบนิเวศที่ต้องสูญเสียไป เมธาวีทวีผล ThaiPBS รายงาน
นั่นก็เป็นเสียงสะท้อนจากเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับในส่วนของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแล้วก็สภาทนายความนะครับเขาได้รวมตัวกันเพื่อที่จะแถลงนะครับยื่นฟ้องแพ่งหน่วยงานรัฐแล้วก็เอกชนนะครับกรณีที่ปล่อยให้เกิดปัญหาการระบาดของปลาหมอคางดำใน 17 จังหวัดนะครับหลังมีชาวบ้านร้องเรียนแล้วก็ได้รับการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วครับ คุณผู้ชมครับโดยรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยทั้งหมดเตรียมที่จะยื่นฟ้องในวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับตามแนวทางผู้ก่อให้เกิดมลพิษเป็นผู้จ่ายนะครับ คร่าวๆเนี่ยมี2ประเด็นด้วยกันก็คือการดำเนินการคดีแพ่งกับผู้ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในประเทศไทยนะครับโดยเป็นการดำเนินคดีแบบกลุ่มและ2ครับก็คือการดำเนินคดีปกครองกับหน่วยงานที่อนุญาตที่ละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายที่กำหนดจนเกิดปัญหาทั้งในส่วนของเกษตรกรแล้วก็ปัญหาของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับเราชวนคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับกับนักกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมนะครับคุณสุรชัยตรงงามนะครับเลขาธิการมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมนะครับถึงโอกาสในการแก้ปัญหาครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาของการแพร่ระบาดนี้ไปซ้ำรอยนะครับในเรื่องของมหากาพย์มลพิษอย่างที่เคยเกิดขึ้นมานะครับช่วงนี้คุยกับคุณสุรชัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรุ่งโรจน์และท่านผู้ชมรายการตรงประเด็นทุกท่านครับ
ครับคุณสุรชัยครับเบื้องต้นก่อนเลยเนี่ยเราเห็น7มาตรการที่ออกมาจากครม.นะครับในการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำที่เกิดขึ้นมา10 กว่าปีเนี่ยครับ การออกมาตรการ7มาตรการนี้ถือว่าเพียงพอหรือยังครับในการเยียวยาผลกระทบที่ผ่านมาครับ
ครับ ทั้ง7มาตรการของที่มีมติครม.ออกมานะครับผมคิดว่ายังไปเน้นเรื่องของการลดและป้องกันการแพร่กระจายปลาหมอคางดำเป็นหลักครับแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีอีกหลายมาตรการนะครับที่ยังไม่ครอบคลุมถึงใน3เรื่องใหญ่ๆนะครับผมขออนุญาตเรียนนะครับคือเรื่องแรก อย่างกรณีของคุณลุงที่ได้รับผลกระทบจากกรณีปลาหมอคางดำและมีผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับเราก็จะพบว่า มาตรการของครม.อนุมัติมา7มาตรการนี้ยังไม่ครอบคลุมถึงมาตรการการเยียวยาเบื้องต้น ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ เพราะว่ากรณีเรื่องปลาหมอคางดำการแพร่กระจายเนี่ยนะครับมันน่าจะถือได้ว่าเป็นภัยพิบัติร้ายแรงทางระบบนิเวศนะครับปัจจุบันก็มีตั้ง17จังหวัดแล้วก็มีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากในวงกว้างโดยรัฐเองนั้นเองเป็นผู้ที่มีส่วนในการอนุมัติหรือการนำเข้าใช่ไหมครับตัวปลาหมอคางดำมันก่อให้เกิดความผิดพลาดอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ารัฐทั้งในฐานะผู้บริหารแล้วก็ มีการดำเนินการที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบมีส่วนด้วยเนี่ย รัฐควรจะต้องมีมาตรการในการเยียวยาเบื้องต้นให้กับประชาชนด้วยครับอันนี้คือมาตรการที่หนึ่งนะครับอันที่สองผมคิดว่ายังขาดก็คือการพูดถึง มาตรการการสอบสวนข้อเท็จจริงและหาผู้กระทำความผิดมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่อทรัพยากรธรรมชาติและค่าใช้จ่ายที่รัฐต้องชดใช้ไปให้กับการในการแก้ปัญหานี้ครับผมคิดว่ารัฐเองต้องกำหนดมาให้เป็นมาตรการที่เอาจริงครับเพราะว่าการให้สัมภาษณ์แค่ว่าเราจะดำเนินการต่อไปเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ชัดเจนเพียงพอผมคิดว่าการแสดงออกอย่างชัดเจนของรัฐที่จะบอกว่าจะเอาจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ให้เกิดการลอยนวลพ้นผิดของผู้ที่ก่อให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอีกต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับและประชาชนเองก็คาดหวังว่า ผู้ก่อมลพิษนะครับหรือผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยจะต้องมารับผิดชอบไม่ได้ใช้เฉพาะเอาจากงบประมาณซึ่งเป็นภาษีของประชาชนเท่านั้นครับ
ครับ
ประการที่3ผมคิดว่าเราก็จะพบว่ามาตรการทั้ง7มาตรการของครม.ครับเป็นมาตรการที่มีการแก้ไข คราวนี้ประเด็นทั้งมาตรการทั้งหลายนะครับจะเหมาะสมบรรลุผลในการแก้ไขปัญหาหรือก่อให้เกิดผลกระทบอื่นๆหรือไม่เนี่ยครับผมคิดว่า จำเป็นต้องมีกระบวนการการมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายนะครับ จริงอยู่ครับว่าในระยะเริ่มต้นอาจจะมีความเร่งด่วนจำเป็น ที่ต้องออกมาตรการมาก่อนแต่ผมคิดว่าถ้ามาตรการที่ออกมามันมีผลกระทบครับ ต่อประชาชนนะครับอย่างเช่นกรณีการปล่อยนักล่าเนี่ยครับก็เห็นอยู่เลยนะครับว่าไปในพื้นที่แตกต่างกันในช่วงเวลาไหนต่างกันยังไงมีเหตุผลเพราะอะไรพวกนี้ครับผมคิดว่ามันต้องเปิดช่องให้ประชาชนเนี่ย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับหรือองค์กรภาคประชาชนนักวิชาการนะครับไม่งั้นเนี่ยมาตรการที่แก้ไขออกมาเนี่ย เรารู้ได้ไงครับว่ามันจะบรรลุผลและไม่ก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมต่อไปครับ
ครับคุณสุรชัยครับแล้วที่ทางสภาทนายความและก็คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขารวมตัวกันที่จะไปฟ้องทั้งในส่วนของภาครัฐแล้วก็เอกชนเองที่ทำให้เกิดปัญหาในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับระยะเวลาที่มันยาวนานขนาดนี้นะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะย้อนรอยกลับไปหาข้อมูลหาหลักฐานต่างๆเนี่ยถือว่ามีความยากลำบากมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับคือกรณีนี้ต้องยอมรับว่าก็มีค่อนข้างใช้ระยะเวลานานครับแต่ว่าอย่างที่ทางสภาทนายความมีการแถลงนะครับผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยว่ามันมี ข้อเท็จจริงบางอย่างที่สามารถสืบค้นไปถึงครับเนื่องจากว่า เกี่ยวกับเรื่องความเสียหายด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยบางครั้งก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องผลักภาระการพิสูจน์ให้กับฝ่าย เอกชนซึ่ง ถูกกล่าวหาว่ากระทำการสิ่ง ก่อให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ครอบครองข้อมูลทั้งหลายแหล่นะครับถ้าเกิดว่ามีความยืนยันได้ว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องว่า ตัวปลาหมอคางดำเนี่ยไปเกี่ยวโยงกับสิ่งที่ทางบริษัทเอกชนดังกล่าวนำเข้ามาครับมันก็มีมูลที่ว่าเขาควรจะต้องมาอธิบายอย่างชัดเจนนะครับต่อสังคมหรือต่อกระบวนการยุติธรรมว่า มีเหตุใดที่เขาควรไม่ต้องรับผิดชอบครับเพราะว่า กรณีเรื่องการพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องด้านสิ่งแวดล้อมครับบางทีมันมีเรื่องหลักความรับผิด โดยเคร่งครัดพูดง่ายว่าถ้าเกิดมีความเชื่อมโยงว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นมีความเชื่อมโยงกับตัวผู้ประกอบการนั้นเองผู้ประกอบการนั้นมีภาระต้องมาพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบยังไงครับ ถ้าเกิดพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้องชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ
เนี่ยล่าสุด
ซึ่งผมคิดว่า ไม่ว่าทางประชาชนเองก็ เข้าใจว่าทางสภาในความได้มีการพยายามรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงความเสียหายอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นห่วงแต่ว่ารัฐเองเนี่ยก็ต้องเอาจริงเอาจังนะครับประกาศและมีการรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติที่เสียหายไปซึ่งผมคิดว่าในทางวิชาการมันมีการรวบรวมได้ครับนะครับอย่างกรณีเรื่องงานวิจัยของแพทย์หนามแดงใช่ไหมครับที่บอกว่า กรณีการปนเปื้อนของปลาหมอคางดำมันก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนหรือกรณีของอ่าวตัวกออ่าวไทยตัวกอเนี่ยมันมี การผลผลิตที่มันสูญหายไปจากกรณีปลาหมอคางดำระบาดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ผมคิดว่าพวกนี้มันเป็นข้อเท็จจริงที่รัฐสามารถนำเอามาใช้ได้ครับ
ครับผมคุณสุรชัยครับสุดท้ายอยากให้สรุปนิดนึงนะฮะว่าถ้ามีข้อเสนอเร่งด่วนหรือว่าระยะยาวนะครับในการที่จะแก้ปัญหานะครับแล้วก็อุดช่องโหว่ช่องว่างในเรื่องของปลาหมอคางดำที่เกิดขึ้นเนี่ยครับไม่ให้ไปซ้ำรอยมหากาพย์อย่างปัญหามลพิษที่ผ่านมาอีกเนี่ยมันควรจะมีมาตรการยังไงบ้างฮะ
ครับผมคิดว่าปัญหาปลาหมอคางดำอ่ะซึ่งมันเป็นปัญหา เกี่ยวกับ เอเลี่ยนสปีชีส์ครับก็เกี่ยวข้องกับตัวกฎหมายเกี่ยวเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพครับผมเข้าใจว่าปัจจุบันเรายังไม่มีกฎหมาย ที่พูดถึงเรื่องนี้โดยตรง มันอาจจะกระจัดกระจายไปอยู่ตามพรบของหน่วยงานต่างๆไปอยู่ประมงบ้างอยู่เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆบ้างแต่มันมีความกระจัดกระจายครับและไม่เป็นเอกภาพผมเข้าใจว่ากรณีของปลาหมอคางดำเนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงช่องว่าง ของกฎหมายนะครับซึ่งรัฐเองต้องควรที่ต้องผลักดัน คือสรุปบทเรียนเรื่องนี้และให้เห็นว่า ถ้าเราจะแก้ปัญหาในเชิงระบบในระยะยาวเราควรจะมีนโยบายในการ ควบคุมตรวจสอบใช่ไหมครับ กรณีถ้าเกิดว่าต้องนำเอาเอเลี่ยนสปีชีส์เนี่ยเข้ามาศึกษาวิจัยด้วยประการใดก็ตามเนี่ยเราจะมีกลไกควบคุมตรวจสอบและก็มีกระบวนการการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไรอันที่สองเนี่ยเราควรจะมีกฎหมายที่เข้ามาควบคุมตรวจสอบหรือกำหนดความรับผิดที่มีความชัดเจน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎหมายที่กระจัดกระจายตามหน่วยงานอย่างไรผมคิดว่าอันเรื่องนี้เป็นสำคัญอันที่สามนะครับผมคิดว่า รัฐเองต้องมีท่าทีที่ชัดเจนในการสนับสนุนหรือ แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่สนับสนุนให้มีการอะไรนะครับใช้วิธีการฟ้องปิดปาก
เดี๋ยวแป๊บ
นะครับผู้ที่ออกมาเรียกร้องหรือองค์กรพัฒนาเอกชนหรือประชาชนต่างๆครับที่ออกมาเรียกร้องให้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งมันถือว่าเป็นการช่วยเหลือรัฐอีกประการหนึ่งด้วยครับ ตัวรัฐบาลเองนะครับต้องออกมามีท่าทีที่ชัดเจนในเรื่องนี้ครับว่าจะไม่สนับสนุนจะตั้งให้ความเป็นธรรมไม่ให้มีการฟ้องปิดปาก การแสดงออกการมีส่วนร่วมของประชาชนได้โดยง่ายครับผม
ขอบพระคุณคุณสุรชัยมากนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับและในวันนี้นะครับก็มีการประชุมครับในส่วนของคณะอนุกรรมการแก้กรรมาธิการนะครับแก้ปัญหาปลาหมอคางดำก็ได้เชิญนะครับหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไบโอไทยเองนะครับหรือว่าในส่วนของผู้ที่รับผลกระทบต่างๆนะครับแล้วก็ย้ำนะฮะในที่ประชุมครับว่ารับทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยนายณัชชาบุญชัยนะครับอินสวัสดิ์สสพรรคก้าวไกลในฐานะรองประธานอนุกรรมาธิการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำเนี่ยก็คาดว่าในวันนี้นะฮะจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับข้อกฎหมายทั้งหมดครับแล้วก็ยืนยันนะฮะว่าบทบาทของอนุกรรมาธิการนั้นเอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหาไม่ได้ฟอกขาวให้กับบริษัทนะครับหรือว่ามุ่งโจมตีคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ว่ามุ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเกษตรกรที่รับผลกระทบในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปติดตามนะครับรายละเอียดนะครับทั้งหมดของการประชุมของกรรมาธิการในการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำได้ทางเว็บไซต์ของ The Active นะครับ